สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม HOSSALONSO ครับในช่อง YouTube นี่นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับอาร์เน่อ สล็อตยังคงเป็นเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ซึ่งในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเขาก็ได้พูดถึงรายละเอียดที่มีการพูดคุยกับ ฝั่งผู้บริหารของสโมสรเนี่ยเดี๋ยวมา คุยกันครับว่าอาร์เน่อ สล็อตเขาว่าอย่างไรบ้าง รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่จะมาเล่าให้ฟังกันเลยก็คือ เบื้องหลังสาเหตุการที่หลุยส์ ดิอาซต้องย้ายทีมครับ ใครที่เป็นสาเหตุครับ และใครที่ต้องการให้เขาอยู่ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเพราะอะไรนะครับ อันนี้คือเรื่องราว Exclusive นะครับที่ผมนำ เอามาจากเว็บไซต์ Caught Offside นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหารบกวนกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD ครับ เป็นสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิท ตัวนี้ช่วยคุณได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่น Black Friday จัดหนักเลยนะครับ แทนความห่วงใยครับ พิเศษ สาม วันเท่านั้นครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับ ราคาเดียวเลยนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะซื้อให้ตัวเองหรือเป็นของฝากก็ได้นะครับ เลือกได้ทั้งชุดเช้าสดใส ออยหนึ่งขวดบวก gummy สูตรกลางวัน หก ซองครับ หรือชุดหลับฝันดีครับ ออยหนึ่งขวด gummy สูตรกลางคืนอีก หก ซองนี่นะครับ นี่คือ สอง ตัวที่ทาง Diip CBD ให้มาเป็นโปรโมชั่นนะครับ ราคานี่ถือว่าลดเยอะเลยนะครับ จาก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีแค่ สามวันเท่านั้นนะครับ แล้วใครที่ต้องการ คำปรึกษา ไปปรึกษาได้เลยตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ โอเคมาเข้าสู่เนื้อหาเราในวันนี้ดีกว่า วันนี้วัน ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ในตอนแรกเมื่อวานเนี่ย หลังเกม ที่แพ้เวส ขออภัยที่แพ้ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ก็มีกระแสข่าว ออกมาครับเป็นข่าวลือนะครับ อ้างอิงจากเอ่อ Indy Kaila News ครับ ซึ่งเป็น เอ่อเป็นสื่อในโลกออนไลน์ใน ใน X แหละ หรือใน Reddit ก็มี Reddit ก็มีนะครับ เขาก็ช่วงหลังเนี่ย Indy Kaila News ก็ถือว่าเป็น เป็นแหล่งข่าวที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้เลย ซึ่งหลังจบเกมนั้นเขาก็บอกว่าจะมีการพูดคุยกัน ภายในสโมสรครับ ในวันศุกร์เนี่ยแหละ เอ้ยขออภัยในวันพฤหัสบดีเนี่ยแหละ ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมา พอค่ำๆ ก็มีทวีตออกมาครับ เขาบอกว่าการพูดคุยเนี่ยจบแล้ว แล้วอาร์เน่อ สล็อตก็ได้ไปต่อนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แหล่งข่าวบอกมาก็คือการเจรจาสัญญาใหม่ของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดครับสืบเนื่องจาก สถานการณ์ในตอนนี้นะครับที่สโมสรฟอร์มไม่ดีครับ ซึ่งเอเจนต์ของอาร์เน่อ สล็อตเขาก็ได้รับ ข่าวเนี่ยข่าวที่ต้อง เอ่อเลื่อนการเจรจาสัญญาใหม่เนี่ยออกไปอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะเดียวกันอนาคตของอาร์เน่อ สล็อตล่ะ เอฟ เอส ซี ยังให้การหนุนหลังอยู่นะครับ ซึ่งในข่าวนี้ลูอิส สติลผู้สื่อข่าวของ Daily Mail เขาก็ออกมายืนยันว่า คนใหญ่คนโตในสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงที่จะ ให้อาร์เน่อ สล็อตเป็นเฮดโค้ชต่อไปครับ ส่วนฝั่งของอินดี้ไคล่านิวส์เขาก็ บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยคาดหวังว่าสองเกมต่อไปในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องมีหกคะแนนเต็มนะครับ อันนี้คือตัวที่จะกำหนดชี้ชะตาของอาร์เน่อ สล็อตเลยนะครับตามข่าวที่ออกมานะครับ หกแต้มจากสองเกมเราต้องเจอใครบ้างครับบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ แล้วก็เจอกับซันเดอร์แลนด์ในบ้าน มันก็ต้องเป็นสามแต้มทั้งสองนัดหรือเปล่าครับสองเกมนี้ ถ้าจะถ้าจะแพ้อีกเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่จะ ไม่ดีเท่าไหร่นะกับการเจอกับทีมที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากโอเคล่ะเวสต์แฮมเขาฟอร์มดีขึ้นมาในช่วงหลังแต่ด้วยคุณภาพของลิเวอร์พูลก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีขณะเดียวกันเจอกับซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ถ้าแพ้อีกคาบ้านอีก มันก็ไม่ควรแล้วนะครับจริงๆไอ้คำว่าไม่ควรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่นัดเจอกับฟอเรสต์เลยครับว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นครับรวมถึงในเกมเจอกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนด้วยไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นนะครับ ฮะนั่นคือข่าวที่ออกมาในช่วงค่ำนะครับว่าเอ้ยอาร์เน่อ สล็อตได้ไปต่อนะครับแล้วพอตกประมาณเวลาสี่ทุ่มตรงก็มีงานแถลงข่าวครับ เป็นการแถลงข่าวก่อนเกมที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งปกติแล้ว งานแถลงข่าว จะเกิดขึ้นนะครับกับเกมที่จะเตะในวันอาทิตย์เนี่ยจะควรจะ มีงานแถลงข่าวในวันศุกร์แต่ ในวันศุกร์เนี่ยหรือในวันนี้เนี่ย สโมสรให้นักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยพักผ่อนครับ ไม่ต้องมาซ้อมไม่ต้องมาทำงานให้พักผ่อนครับเพื่อ ฮิลตัวเองฮิลใจตัวเองแล้วก็เยียวยารักษาใจตัวเอง ทำให้วันศุกร์วันศุกร์เนี่ย จะไม่มีการซ้อมอะไรเกิดขึ้นครับจะมาซ้อมอีกทีก็คือในวันเสาร์ แล้วเนอร์สล็อตก็มาแถลงข่าวในเมื่อคืนที่ผ่านมา แน่นอนละ มันคือสิ่งที่กดดันอาร์เน่อ สล็อตอย่างหนักเลยครับกับการที่ผลงานของลิเวอร์พูลแพ้แบบนี้ครับแพ้ไปเก้านัดจากสิบสองเกมล่าสุดซึ่งเป็นผลงานที่ตกต่ำ ที่สุดเลยนะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบสามประมาณนั้นนะครับห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ กี่ปีล่ะเจ็ดสิบกว่าปีครับทีมไม่เคยมีผลงานแบบนี้เลยนะครับ ขณะเดียวกันครับ การที่อาร์เน่อ สล็อตให้สัมภาษณ์แน่นอนล่ะเขาก็ต้องพูดถึง เรื่องความกดดันที่ ที่เขาเผชิญครับ และเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขามีการพูดคุยกับริชาร์ดฮิวส์แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่ามันเป็นการพูดคุยที่เหมือนเดิมครับตั้งแต่วันแรกเหมือนที่ผมมาที่นี่ เรายังสู้อยู่นะครับและพยายามจะพัฒนาขึ้นนั่นคือสิ่งที่ทุกคนพยายามทำครับ แต่การสนทนาเนี่ยมันก็เหมือนเดิมตลอดหนึ่งปีครึ่งที่ผมมาทำงานที่นี่ แต่เขาเองก็ยอมรับนะครับว่าแรงกดดันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับในตำแหน่งฐานะกุนซือลิเวอร์พูล เวลาที่คุณทำงานหรือว่าเล่นให้กับสโมสรระดับท็อปเนี่ยแรงกดดันมันมีอยู่แล้วครับแต่ยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อคุณเริ่มแพ้มากกว่า ที่นักเตะและผู้จัดการทีมสโมสรเนี่ยเคยชิน แรงกดดันมันมีอยู่เสมอครับแต่ฤดูกาลที่แล้วเราก็มีแรงกดดันมากเหมือนกันในการลุ้นแชมป์ แต่ตอนนี้มันเป็นแรงกดดันคนละแบบครับ สิ่งที่มันทำกับผมนั่นเหรอ ผมทำได้แค่สิ่งเดิมๆครับ แต่ผมไม่ต้องลงไปเล่นเท่านั้นเองครับดังนั้นบางทีงานของผมอาจจะง่ายกว่าผู้นักเตะนิดหน่อย มันยากสำหรับนักเตะทุกคนครับเมื่อทีมอยู่ในช่วงฟอร์มตกถ้าโดนยิงตั้งแต่นาทีที่สาม เล่นครึ่งแรกได้ดีและโดนอีกลูกหลังพักครึ่งสิบนาที มันก็เหมือนได้โดนหมัดแล้วหมัดเล่าครับโดนหมัด ซ้ำไปซ้ำมาแต่เพราะแบบนั้นแหละที่ผมบอกเสมอว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้ครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวัง อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมทุกคาดหวังว่าเราต้องทำให้มันตลอดเก้าสิบนาทีครับ มันเป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าคุณจะชนะแพ้หรือเสมอคุณต้องกลับมาทบทวนครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำการเตรียมทีมในสัปดาห์สัปดาห์นั้นแต่เวลาคุณแพ้ คุณอาจจะทำมันมากขึ้นครับคุณพยายามหาคำตอบว่าจะชนะ เกมฟุตบอลได้อย่างไรมันคือสิ่ง ที่สโมสรเนี่ยยึดถืออยู่ครับสู้จนกว่าจะถึงที่สุดไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน เราต้องสู้ไปด้วยกันครับแต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าเราจะตอบแทนตัวเองบ้างในจังหวะที่เราเล่นได้ดี ผู้คนเนี่ยโฟกัสกับช่วงเวลาที่เราเล่นไม่ดีครับแต่ในเกมก็ยังมีช่วงเวลาที่เราเล่นดีครับและสร้างโอกาสได้นั่นคือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขาให้สัมภาษณ์ สรุป สิ่งที่เขาพูดในประเด็นนี้นะครับ โอเคเขามีการพูดคุยกับ ผู้บริหารของลิเวอร์พูลแต่ก็เป็นการพูดคุยเหมือนเดิมตลอดกับที่เขาทำงานมาหนึ่งปีครึ่งครับ ความกดดันมีไหมมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการกดดันในการลุ้นแชมป์เมื่อปีที่แล้วหรือว่าฤดูกาลนี้มันก็เป็นความกดดันอีกแบบหนึ่ง แล้วถามว่าสู้ไหม สู้ครับแต่บางครั้งเหมือนเขาบอกว่ามันต้องมีการใช้โชคมากกว่า โชคไม่ใช่โชคมากกว่ามีความการใช้โชคบ้างนิดนึงลิเวอร์พูลเล่นดีแต่พอเปิดครึ่งหลังมา กลับโดนหนึ่งประตูมันก็เหมือนโดนหมัดที่มันย้ำเข้ามาครับสุดท้ายแล้ว ทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นใคร เขามักจะโฟกัสกับเรื่องที่ไม่ดีก็คือการแพ้แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ ลิเวอร์พูลเล่นดี สร้างโอกาสได้ดีแต่ไม่ได้ถูกพูดถึงกันอันนี้คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเขา พูดผมก็มาสรุปใจความให้ฟังนะครับก็ นั่นแหละครับถ้าตาม ที่ Indy Kaila News เขาบอกมา สองเกมหกคะแนนนี่คือ เรื่องที่ฝั่ง เอฟ เอส จี หรือฝั่งบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องการจาก สองเกมต่อจากนี้ครับ ไม่แพ้เลยครับ เสมอก็ไม่ได้ครับชนะเท่านั้นครับเริ่มต้นเลยคือวันอาทิตย์นี้ครับที่จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่บุกไปเยือน กรุงลอนดอนนะครับ ก็เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลที่มันจะย่ำแย่อะไรไปมากกว่านี้นะครับส่วนใครที่ ต้องการอยากเห็นอาร์เน่อ สล็อตออกไป ก็ต้องเอาใจช่วยแหละ ผมมองว่าถ้าให้เลือกได้ คุณอยากให้แพ้ทั้งสองเกมเลยเหรอ แล้วเพื่อที่จะให้อาร์เน่อ สล็อตออกไป แบบนั้นน่ะมันทำใจได้ ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลอะว่าทุกคนต้องมานั่งแช่งให้ลิเวอร์พูลแพ้เพื่อที่จะต้องการให้ปลดอาร์เน่อ สล็อตโอเคแหละ ในคลิปล่าสุดผมอาจจะพูดด้วยว่าอาร์เน่อ สล็อตไม่ควรจะ เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต่อไปอ่ะเป็นเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลต่อไปแต่ ในเมื่อสโมสรเขาตัดสินใจแบบนี้ แล้วถ้ามี จุด ที่ให้อาร์เน่อ สล็อตต้องทำก็คือ ชนะสองเกม หกแต้มเต็มเราก็ต้องเอาใจช่วยให้ลิเวอร์พูลทำแบบนั้นให้ได้ครับเพราะเราไม่ไม่อยากเห็น ลิเวอร์พูลมันแย่ไปมากกว่านี้อีกผมเป็นคนหนึ่งแหละ ที่จะไม่มานั่งแช่งทีมตัวเองให้ต้องมาแพ้เพื่อที่ต้องการปลดกุนซือออกไป อืมเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนเรื่องการอัปเดตตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ อาริซงเบเกอร์ที่ป่วยไม่ได้ลงเฝ้าเสาครับมีเฟรนเวียสบาดเจ็บคอนเนอร์แบดลี่ ที่บาดเจ็บรวมถึงล่าสุดอูกูเอกิดิเก้ที่โดนเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกม เขาบอกว่าอาริซงนะครับลงซ้อมกับทีมได้แล้ววันนี้ครับและหวังว่าจะพร้อมสำหรับสุดสัปดาห์นี้ครับ ขณะที่ฟลอเรนเวียสนะครับกำลังเข้าสู่ช่วงวันสุดท้ายของการฟื้นฟูครับและทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีครับน่าจะซ้อมกับทีมในวันเสาร์ได้ครับ ส่วนอูโกเอกิดิเก้เนี่ยวันนี้เป็นวันพักฟื้นครับแต่พวกเขาไม่คิดว่าจะเป็นอาการหนักครับมีเกมที่มันแข่งติดๆกันครับต้องรอดูว่าเขาจะพร้อมสำหรับสุดสัปดาห์นี้ไหมครับแต่โดยรวมไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้อเล็กซานเดอร์อิซักก็มีแนวโน้มสูงนะครับที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมวันอาทิตย์นี้ครับหลัง ถูกเปลี่ยนตัวเป็นสำรองในเกมกลางสัปดาห์แล้วก็ ในเกมลีกเจอกับฟอเรสต์เขาก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ขณะที่คอนเนอร์แบรดลีย์และก็เจเรมี่ฟริมปงเนี่ยยังไม่ได้ใกล้กลับมานะครับซึ่งอาร์เนอร์สล็อตเขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรมากหรอกก็พูดถึงแค่ วี เอส กับเอกิดิเก้นะครับ นั่นคือข่าวสารอัปเดต ก่อนเกมที่จะกับเวสต์แฮมนะครับที่อาร์เนอร์สล็อตเขาออกมาพูด มีข้อมูลของ Indy Kaila News ครับช่วงนี้ผมจะติด Indy Kaila News มากครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ผมมองว่านี่ก็คือคือเขาอาจจะมีนักคือเขาชูโรงเลยนะหน้า Twitter ของของเขาเองอ่ะ เขาบอกว่าเขามี five elite reporters อยู่ในทีมแต่ไม่รู้นะว่าใคร five elite reporters ก็คือผู้สื่อข่าวหัวกะทิห้าคนเนี่ยเป็นทีมงานอยู่ในนั้นแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่รู้เลยนะว่าเป็นใคร ซึ่งเขามีอะไรบางอย่างจะบอกกับทุกคนเขาบอกว่าอย่างวันก่อนเนี่ยที่เขารายงานไปว่ามีการเรียกประชุมฉุกเฉินในวันนั้นเนี่ยซึ่งก็ได้รับการยืนยันในงานแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ้ยมีการพูดคุยจริง ที่อาร์เน่อ สล็อตบอกมีการพูดคุยกันนะ ซึ่ง แหล่งข่าวของพวกเขาเนี่ยให้ข้อมูลนี้กับ เอ่อ Indy Kara News แต่ตอนนี้เนี่ยกลับเงียบหายไปแบบวิทยุขาดสัญญาณ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากังวลว่าจะมีการรั่วไหลของข้อมูลสำคัญอีกครับ ซึ่งตอนนี้ Indy Kara News กำลังติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดครับ ถ้านักข่าวของเขาเนี่ยติดต่อกลับมาเมื่อไหร่ ก็จะรีบนำเสนออัปเดตข้อมูลแจ้งให้ทราบทันทีครับ คือประมาณว่าตอนนี้ไอ้นักข่าวนั้นอาจจะโดนโดนเก็บโดนปิดปากอยู่ว่าเอ้ยรู้อะไรมาเดี๋ยวไปคาบข่าวมารั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะเป็น Exclusive ออกมา แต่ทาง Indy Kara News เนี่ยก็พยายามที่จะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ อ่ะถัดจากเรื่องของอาร์เน่อ สล็อตไปแล้ว ทีนี้มาดูที่อีกหนึ่งประเด็นที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ก็คือเรื่องของหลุยส์ ดิอาซครับ เป็นรายงานแบบ Exclusive ออกมานะครับ จาก Caught Offside ครับ ซึ่งทาง Indy Kara News เนี่ยแหละ เขาก็ชูรวมเหมือนกันว่าไอเนี่ยคือ เออเป็นเรื่องที่พวกเขาเนี่ยรู้มาครับ แล้วก็มีความแตกมาในวันนี้ว่าทำไมหลุยส์ ดิอาซถึงต้องย้ายออกจากลิเวอร์พูล อันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟัง ก็มีรายงานว่านะครับริชาร์ดฮิวส์ครับเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้นะครับในกรณีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยขายหลุยส์ ดิอาซออกไปทั้งๆที่อาร์เน่อ สล็อตเขาอยากเก็บหลุยส์ ดิอาซไว้ครับหลุยส์ ดิอาซครับสุดท้ายแล้วเขาก็ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกครับตัวเขาเองในฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เมื่อปีที่แล้วเป็นกำลังสำคัญเลยนะครับในตำแหน่ง false nine ที่อาร์เน่อ สล็อตเขาดัดแปลงดิอาซมายืนตำแหน่งนี้ครับแล้วก็ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าววงในที่บอกชัดเจนเลยครับว่าอาร์เน่อ สล็อตนะครับไม่ได้อยากให้หลุยส์ ดิอาซย้ายทีมนะครับโดยกุนซือชาวดัชเนี่ยผลักดันให้สโมสรเนี่ยยื่นสัญญาใหม่ให้กับดิอาซด้วยซ้ำครับแล้วก็อยากให้ดิอาซเนี่ยได้รับสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลครับและสิ่งที่แหล่งข่าวเขาบอกเลยก็คือริชาร์ดฮิวส์ครับมองว่าการให้สัญญาใหม่แล้วก็ค่าเหนื่อยที่สูงให้กับดิอาซนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่าครับขณะที่ค่าตัวที่บาเยิร์นมิวนิกยื่นเข้ามาเนี่ยมันน่าดึงดูดครับอาร์เน่อ สล็อตเขาเชื่อว่าดิอาซมีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่ามีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยครับที่ตั้งคำถามกับการที่หลุยส์ ดิอาซย้ายออกไปเพราะเขาเนี่ยมักจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแล้วประกอบกับผลงานที่ย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันยิ่งตระหนักให้เรารู้เลยครับว่าดิอาซยังคงมีผลงานแล้วก็มีการผลิตสกอร์มีการมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากอยู่นะครับในวัย ยี่สิบแปด ปีของเขาแม้ลิเวอร์พูลจะดึงผู้เล่นแนวรุกเข้ามาหลายรายครับทั้งอเล็กซานเดอร์อิซัก ฟลอเรนเวียส อูโก เอกดิเก้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเลยครับว่าการสูญเสียดิอาซไปเนี่ยคือเรื่องใหญ่สำหรับทีมครับ อาร์เน่อ สล็อตจริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะรั้งดิอาซไว้อย่างหนักเลยเลยครับ แบบไม่ต้องการจะเสียดิอาซไป อันนี้ผมเข้าใจในมุมมองของ เอ่ออาร์เน่อ สล็อตนะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ ก็คือโอเคละ นี่คือนักเตะที่ มีส่วนสำคัญกับ ที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจริงๆเลยนะสำหรับดิอาซ ก็อยากที่จะรั้งไว้ แต่สุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ ไม่ใช่อาร์เน่อ สล็อตนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจว่าอาร์เน่อ สล็อตคือเฮดโค้ชเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ผู้จัดการทีม ถ้าเป็น manager หรือผู้จัดการทีม สมัยถ้าเป็นยุคของคล็อป ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะมีปากมีเสียง มีเอ่ออำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะมากขึ้น แต่ทีนี้กลายเป็นว่าจาก manager กลายเป็นเฮดโค้ชหน้าที่ของเฮดโค้ชคืออะไร คือการคุมทีมซ้อมไม่ว่า จะมีนักเตะคนไหนเข้ามา หรือว่ามีนักเตะคนไหนในมือเฮดโค้ชก็ต้องทำทีมซ้อมกับนักเตะที่มีอยู่ ฉะนั้นแล้วสุดท้าย ฮิวส์คือคนที่มีอำนาจตัดสินใจครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็เป็นคนเซ็นอนุมัติขายดิอาซให้กับบาเยิร์นมิวนิก อืม นี่คือข้อมูลที่ได้รับมานะครับ อันนี้ต้องฟังแบบหูไว้หูนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกัน ว่า มัน มันพอเป็นไปได้ไหม ซึ่งสิ่งที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็ผมก็กรองมาส่วนหนึ่งแล้วแหละ มาจากแหล่งข่าวที่ มันพอจะน่าเชื่อถือได้ไม่ใช่แหล่งข่าวแบบกระเลวกระลาดที่โอ้ไปหยิบจับใครมาแล้วแล้วมาเล่าให้ฟัง อันนี้คือสิ่งที่ผมก็กรองมาแล้วเหมือนอย่างหนึ่ง แล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟัง แล้วก็ เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่แต่นี่ผมมานำเสนอในข่าวที่มันเกิดออกมานะครับ อืม นั่นก็คือเรื่องทั้งหมด ในคลิปนี้นะครับ โอ้โอเคยังไงเราก็ต้องให้กำลังใจ ลิเวอร์พูลต่อไปเลยครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสโมสรต้องมาเป็นที่หนึ่งครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่า ครั้งล่าสุดที่เราต้องมานั่ง มานั่งไล่ผู้จัดการทีมเมื่อไหร่นะครับ ผมได้ก็เชียร์ลิเวอร์พูลมานานนะครับ เชียร์มาตั้งแต่ยุคของเชราอูเลเย่ครับ ถามว่าผมผูกพันอะไรกับเยอร์เกนคล็อปไหมมันก็ผูกพันเลยครับ แต่เราก็ เข้าใจในวิถีทางครับว่า ในเมื่อเยอร์เกนคล็อปออกไปแล้ว เราก็ควรที่จะ กลับมา เอ่อให้กำลังใจกับคนใหม่ที่เข้ามา ถึงแม้มันเขาอาจจะไม่ได้ มีบุคลิก ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าดึงดูดอะไรเท่ากับเจอร์เกนคล็อปเท่าไหร่ แต่สุดท้ายแล้วสโมสรก็ต้องมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้การหนุนหลังสโมสร เรารักในตัวสโมสรนะครับ เราไม่ได้รักในตัวบุคคล อันนี้อันนี้ในอันนี้หมายถึงส่วนตัวผมนะครับ ถามว่าไอ้ตัวบุคคลรักอยู่แล้ว แต่คำว่าสโมสรเนี่ยมาก่อน คือผมไม่ได้ชอบลิเวอร์พูลเพราะเยอร์เก้นคล็อปผมชอบลิเวอร์พูลก่อนที่เยอร์เก้นคล็อปจะมา ฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้ว ผมไม่อยากให้ลิเวอร์พูลเสียหายหนักไปมากกว่านี้ครับในเมื่อสโมสรผู้บริหารฝั่งลิเวอร์พูลเขาตัดสินใจมาแล้ว เราก็ต้อง ยอมรับในสิ่งที่เขา เอ่อตัดสินใจแล้วก็ต้องเชียร์ ทีมกันต่อไป ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้รักเยอร์เก้นคล็อปนะครับผมก็รักเยอร์เก้นคล็อปครับผมเขียนบทความเขามาเป็นสิบสิบเรื่องเลยครับ แต่ ผมรักสโมสร อืม ครับไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลแย่ไปกว่านี้ ไม่อยากเห็นว่าต้องมานั่งแช่ง ให้ลิเวอร์พูลสองเกมเพื่อปลดอาร์เน่อ สล็อตออกไปผมทำแบบนั้นไม่ได้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับในคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ